閉ざした昨日照らして息がない衝動狂って Hey kiss 戻れない場所を探して。
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ มาอยู่กับช่องเจโชนะครับมานะ ก็วันนี้ก็ให้สนุกกันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับวันนี้ก็แบบแจ้งข่าวแปลกๆนะครับ ข่าวที่หนึ่งคนส่งมาคือคุณเก้นนั่นเองนะครับ นะ ช่องเขาคือ ลืมแล้ว นะครับคุณเก้นนะครับข่าวที่หนึ่งคือ เขาไอนะครับ ไอ ไอ ไอนั่นเองนะครับ ไอเพราะว่าเล่นโทรศัพท์เยอะเกินไปนะครับก็เลยไอ แล้วก็เจ็บคอด้วยนะครับ ข่าวที่สองคือมาจากคุณบัตเตอร์นะครับ ก็คือ เขา เขาเป็น เขาไม่มีอะไรหรอกเออนะ ข่าวที่สามมาจากใครเอ่ยเดี๋ยว ดูก่อนแป๊บนึง อืมมาจาก คุณ คุณคุณคุณ ไม่ใช่มาจากพี่เมย์นั่นเองนะครับ ไม่ใช่เมย์เดวิลเมจิกนะครับเมย์ที่ผมโปรโมทช่องเมื่อวานไปนะครับ ก็คือ ใครก็ได้ที่ไม่รู้จัก <laughs> ก็ไม่มีมีแค่นี้แหละ นะ ก็ขอฝากพี่บอสด้วยนะครับเพราะ ช่วงนี้ไม่ได้ทักเฟซมาเลยนะครับ ก็ทักมาบ้างก็ได้นะครับเพราะว่า กลุ่มเก่าก็ไม่ได้ทักมาเลยนะครับก็ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดถูกใจด้วยนะครับ บาย วู้ฮู้ว้า นี่คือ skin ใหม่ผมนะครับก็ไปแล้วนะครับ บาย
狂って平気時代に時代は変わって終わらない焦燥。